ผมทึ่งกับตู้ฟักไข่รุ่นนี้มากเลยทุกคน นี่กะจะไม่ให้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย นี่มีระบบให้น้ำโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับผมอ่าเขาก็จะเติมมาเองโดยอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ มีมอเตอร์หมุนกลับไข่โดยอัตโนมัตินะครับ ให้ความร้อนให้ความชื้นเพียงพอนะครับ แล้วก็กลับไข่อัตโนมัติเนี่ยวันนี้จะมาฟักไข่ไก่ของหลายสายพันธุ์นะนะล้างให้สะอาดแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนิดนึงก็ดีนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตู้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เรียงเลยนะครับ รุ่นมีหลายหลายรุ่นหลายขนาดนะครับอ่ะ พอใส่เสร็จปุ๊บก็เอาฝามาปิดเลยนะครับ ก็เอาฝาครอบมาปิดอีกทีนึงนะครับผมจะได้รักษาความชื้นให้ดีขึ้นนะครับผมรุ่นนี้มีไฟส่องเชื้อไข่ด้วยนะฮะมาลุ้นด้วยกันนะครับ ตู้นี้คือดีอ่ะทุกคนคือทึ่งกับตู้ฟักไข่รุ่นนี้มากเลยนะครับ เหมาะกับผมจริงๆ เพราะว่าผมอาจจะต้องไปสอนใช่ไหมครับ ไม่มีเวลามากลับไข่นะฮะทีนี้ไม่มีเวลากลับไข่ไม่พอนะบางครั้งผมจะต้องออกนอกพื้นที่ทีนี้ไม่มีเวลาเติมน้ำด้วยนะแต่ตัวนี้มีระบบเติมน้ำโดยอัตโนมัติด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับผมอ่ะใครสนใจรุ่นนี้นะครับ เยี่ยมเลยมีหลายขนาดให้เลือกนะฮะแล้วก็มีสองสีนะครับ จัดไปเลยนะครับ สนใจจัดไปตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะครับ